บ่อเกลือ
เข้ามาดูข้างในได้นะคะ
บ่อเกลือบ่อแม่แล้วบ่อลูกอยู่ที่ไหน
บ่อลูกเลยวัดไปอีก200 เมตร
อ๋อเลยวัดไปอีก200 เมตร
อันนั้นจะเป็นบ่อที่สอง
วันนี้มีห้องว่าง
น้ำมันเป็นบ่อโบราณ
นี่เขาใช้ไอ้นี่โยกนี่ที่โยก ตักนี่เห็นป่ะนี่ที่โยกนี่ นี่ที่โยกนี่ เห็นเปล่านี่ที่โยกตัก
ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
เมื่อก่อนอันเล็กนิดเดียวเดี๋ยวนี้อันใหญ่แล้ว นี่ที่โยกนี่ บ่อเกลือโบราณ800 ปี จังหวัดน่าน วันที่1 มกราคม 2567มาสองนี่โรงต้มเกลือ
ปกติใช้อยู่แล้ว
บ่อเกลือจังหวัดน่าน
เอาจ๋าใส่มานี่เลยถุงเดียวไม่ต้องหิ้ว
โรงต้มเกลือวันที่1 มกราคม
แม่เคยใช้ที่สวนแก้วแต่มันไม่ได้ผสมเกลือ
2567 1211
มัน
ผสมเกลือนี่มันช่วยอะไรขึ้นนะคะ
มาเป็นครั้ง ที่3
เกลือมันช่วยฆ่าพวกเชื้อโรคได้
หรือ4ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว มากก็3อ่ะ
นี่มันอะไรอ่ะ
บานบองลงใส่
ใส่อ่างอาบน้ำค่ะ
นี่ที่ต้มเนี่ย แล้วน้ำนี่ไปซื้อที่ไหนมา
เขาเอาน้ำจากในบ่อตรงนี้มาต้มค่ะ
เหรอไม่ได้ซื้อ
มองไม่เห็น
ไม่ค่ะไม่ได้ซื้อค่ะ
ซื้อป่ะ ตักเท่าไหร่ก็ไม่มีหมด
ใช่ค่ะจาก
ตักมา800 ปีแล้ว เฮ้ยสสารมันต้องหมดสิ มันถ้าไม่เกิดใหม่มันต้องหมดสิ
อนาคตเป็นน้ำมันเหมือนกันค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่หมด
ฮะ อ๋อพอดีข้างล่างผมต่อแป๊บไว้มาจากทะเลก็เลยไม่หมด
เมื่อกี้มันอะไรอ่ะ
ก็ดูด้านนี้ก็212 มันจะ112ได้ไงเรา211อุทยานแห่งชาติ ดอยภูคา จุดชมวิว1715นี่ดูจุดนี่
มันมุมเดิมไม่เหรอ
นี่
มุมนี้ไหมถ่ายตรงนี้
บ่ายโมงกว่าๆแดดร้อนกำลังดี <laughs> แดดร้อนกำลังดี อันตรายห้ามปีน มีคนเคยตกนะตรงเนี้ย นะ